สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามา รับชม นะครับ ก็วันนี้ผมจะมา จัดกระเป๋าเนาะเพื่อเตรียมตัวไปงานวิ่ง CM6 ที่เชียงใหม่เนาะ เป็น อีกหนึ่งงานวิ่งเทรลที่ ในส่วนตัวผมอยากไปมากเลยนะ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ไปทีเพราะว่ามันต้องลาหลายวันอะ แต่พอดีช่วงนี้ปีนี้มันมีวันคาบเกี่ยวระหว่างวันแม่เนาะผมก็สามารถที่จะ จัดเรียงล็อกและสามารถไปร่วมงานกับเขาได้นะครับอยากไปมากงานนี้บอกตรงๆว่าอยากไปจริงๆก็เลยต้องมาเตรียมตัวจัดกระเป๋า เนาะ อุปกรณ์ทั้งหลายแหล่ที่จะไป งาน วิ่งนะครับในครั้งนี้นะครับ อันดับแรกเลยเป้น้ำ เนี่ย ทีแรกเนี่ยของผมอ่ะผมใช้ของ Salomon อยู่ 10 ลิตรเนาะ ตัว 10 ลิตรก็โอเคนะ Salomon ใช้งานดีนะแต่ว่ามันจุน้อยไปหน่อย รอบที่แล้วไปมูเซอร์100เนาะแล้วมันรวมเสื้อกันฝนด้วยอะไรด้วยมันค่อนข้างจะ บีบอ่ะ ก็เลยปีนี้ก็เลยได้ตัวนี้มา ชุบทดลองใช้เห็นไหมอ่ะ Instinct นะครับ ก็ ดูรีวิวของนักวิ่งหลายๆคนแล้วเขาก็บอกว่ามันโอเคนะก็เลยลองใช้ดูนะครับมันเป็นตัว Black Edition ด้วยเนาะก็เลยไปลองใช้ดู นะครับ แล้วก็งานนี้นี่ก็จะขาดไม่ได้เลยคือเสื้อกันฝนนี่เองนะครับ ผมไม่อยากออกมา ผมใช้ของ Ultra อยู่อ่ะมันเป็นเสื้อกันฝนที่ค่อนข้างจะมาตรฐานนะ เพราะผมไปใช้ที่งานมูเซอร์แล้วอ่ะน้ำมันกันน้ำได้ค่อนข้างโอเคนะกันน้ำฝนอ่ะเพราะว่ามันมีตะเข็บข้างในตะเข็บมันเป็น มันซีลไว้อ่ะมันทำให้ ฝน ไม่เข้าไม่แทบจะไม่เปียกเลย ดีนะครับ Ultra แต่อาจจะมีแบรนด์อื่นที่มันดีกว่านี้นะฮะแต่ผมว่า อันนี้ก็โอเคละเพราะว่าเสื้อกันฝนบางแบรนด์มันก็ทุกแบรนด์มันก็ค่อน หลายตังค์ค่อนข้างแพงอยู่นะครับผมว่าโอเคอะ Ultra นะครับส่วนเสื้อวิ่งเนี่ยผมก็ ลองมาหลายแบรนด์กันเนาะ ผมอะเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ชอบเสื้อวิ่งที่เวลาเราเปียกหรือว่าเรามีเหงื่อแล้วอะมันผ้ามันติดตัวเนาะ ผมเลยไปเจอมาแบรนด์หนึ่ง นี่ คืออันนี้เห็นไหมT8 คือมันดีอ่ะ คือมันเวลา บอกข้อดีมันก่อนคือมันไม่อมน้ำเลย พอแล้วมันคุมอุณหภูมิเราได้อ่ะ ผมไปวิ่งมูเซอร์ไปวิ่งที่กี่งานที่เปียกฝนก็โอเคเลยอ่ะคือมันไม่เปียกคือมันเปียกแหละแต่มันแห้งเร็วไม่อมน้ำแล้วอย่างหนึ่งคือที่ผมชอบคือมันไม่ติดตัวเวลามันเปียกอ่ะ ผ้ามันไม่ติดตัวเนาะ มันดีอ่ะ ดีเลยผมซื้อมา2ตัวแล้วราคามันก็ค่อนข้างจะพันกว่าบาท แต่ผมใช้ตอนผมซื้อตอนมันกดโค้ดลดอะเนาะ พวก7เดือน7พวกอะไรเงี้ยมันจะถูกมาหลักเหลือหลักร้อยเองอ่ะโอเคนะผมติดเลยผมติดใจแบรนด์นี้ นะครับเสื้อไปแล้ว เป้น้ำไปแล้ว กางเกงผมใช้ก็เหมือนกัน P8 แต่เป็นรุ่นที่มันมี นี่มี belt สำหรับ ใส่ trekking pole เนาะ เนี่ย ทุกอย่างดีหมดข้อเสียตอนซักครับเนี่ยไอตัวเนี้ย เวลาเราล้มหรือเราไถลดินอะแล้วมันจะดินอะมันจะเข้าไปในเนี้ย แล้วมันเอาออกยาก นะครับก็ใช้เวลาพักหนึ่งก่อน จะพักหนึ่งอะกว่าจะเอาออกครับแต่มันโอเคมันเบา เสื้อผ้าแบรนด์เนี้ยดีมากเลยคือมันเวลาเปียกน้ำแล้วมันไม่มีน้ำหนักอะมันเบาอะ เนาะเวลาวิ่งระยะไกลๆแบบระยะอัลตร้าขึ้นไปอย่างเงี้ยเวลาเราเปียกเหงื่อเปียกน้ำเราก็อยากให้ตัวเราแห้งๆสบายๆใช่ไหม ไม่รู้นะผมเป็น เนาะ ส่วน กางเกงในก็ แหมตกหลุมรักเลย ราคาอาจแอบแรงนะแต่ มันโอเคมันดีอ่ะนี่ เนี่ย แบรนด์ เนี่ย มันเป็นตัวคล้ายๆบ็อกเซอร์แต่มันรัดรูปดีมากเลยกระชับแต่ ไม่ระคายเคืองผิวอ่ะ ถูกใจถูกใจแบรนด์นี้เรียกไม่ถูกคอม เพสปอร์ต เนี่ยดีมันมีของผู้หญิงด้วยนะผู้หญิงจะเป็นแบบขาเว้าเนาะอันนี้เป็นของผู้ชายโอ้ยโอเคเลย นะครับ ดีมาก นะครับกางเกงไปแล้ว แล้วส่วน ไฟเนี่ย ผมใช้ ของตัวนี้ครับไม่รู้เพื่อนๆใช้ตัวไหนนะ ผมใช้ของอันนี้ นี่Milestone ผมเป็นคนชอบไฟที่มีแสงสี warm light อะ สีไม่สว่างไม่สีขาวโพลนไปอะเพราะว่ามัน ส่องนานๆอะสีขาวมันแสบตา มันเมาไฟอะเนาะอันนี้เป็นไฟหลักผมเลยแบตเนี่ยค่อนข้างอยู่ได้ทั้งคืนนะ อยู่ได้ทั้งคืนแล้วอุปกรณ์พวกอะไรมันไม่หนักอะ พวกเนี้ยมันแบตมันจะถ่วงหลังเนาะพอดีแล้วดู แบตเขาจะมีตัวเปอร์เซ็นต์บอกมันจะมีสีเขียวเนี่ยแต่ว่านี่น่าจะหมดแล้วล่ะ นะครับก็โอเคครับ นะไฟหลักผมใช้ตัวนี้ Milestone เนาะเพื่อนๆใช้ของอะไรไม่รู้ แต่ผมว่าสำหรับผมผมชอบ Milestone มันไฟมันสีมันดีดีเนี่ย Milestone ครับส่วนไฟ สำรองผมเป็นของนี้ Black Diamond อันนี้ก็ใช้มานานแล้วนี่โอเคทนมากเลย ทนจริงๆทน นี่ ครับ แล้วก็ ต่อไปก็เป็น Trekking Pole เนาะ Trekking Pole เนี่ย อันนี้คือ ต้องเรียกว่าไอ้เพื่อนรัก คือจบกันมาหลายงานแล้วอะคือแบบดีอะแม่งเบาเซนวัน นี่ คาร์บอน 100% คือแม่งทนมันทนจริงโทษคือทนจริงนะครับ ทนแล้ว น้ำหนักเบามากๆเลย ชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับราคาแอบแรงแต่แนะนำให้กดตอนพวก7เดือน7พวกอะไรเงี้ยตาม Shopee ผมว่าโอเคนะครับ แจ๋วเลย เนี่ย นะครับอันนี้เพื่อนรัก นะครับ ก็ ทั้งหมดก็ เสื้อผ้าอาภรณ์ของผมก็ประมาณนี้นะครับ กลางๆไม่แพะไม่อะไรมากแต่ว่าเน้น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เน้นการใช้งานนะครับ เพราะเรามาทางนี้เราชอบเนาะ ส่วนอาหารเนี่ย อาหารสำรองก็ไม่มีอะไรอ่ะผมลองเจลมาหลายยี่ห้อนะ แต่ผมก็ถูกใจเนี่ยยี่ห้อเนี่ย อะมิโนเนี่ย มัน boost ติดไวดี นะครับมัน boost ติดไวเครื่อง เราแบบ boost ติดไวผมชอบดิ คือยี่ห้ออื่นมันก็อาจจะดีแหละเพราะผมก็มันไม่ก็เคยกินแต่ว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าผมว่าตัวเนี้ยดี ก็จะมีพวก เกลือแร่เนาะ พวกของเทลวินอะไรเงี้ยครับ แล้วก็โอ้โหอันนี้ผมขาดไม่ได้เลยอยากจะแนะนำเพิ่งสั่งมา มันดีจริงๆนะคือ มัน ล้าๆช่วงประมาณ30โล50โลแล้วอะ เนี่ยลองดูโปรตีนของหมอเมย์ครับผมสั่งมาแล้ว คือกินอะแล้วมันเฮ้ยมันดีนะผมไปจบ มาแล้วไปจบหลายสนามแล้วผม แบบสนามละ100อะแล้วลองกินอะระหว่างเรสอะดีเลยแต่ผมชอบรสนี้อร่อย เห็นปะ นี่ อร่อย ดีผมพก4ซองก็กะว่า50 30โลแรกซองหนึ่ง30โลต่อไปซองหนึ่ง3ซองเนี่ยผมว่าน่าจะเอาอยู่4ซองกูรวมอาหารอื่นด้วย ก็เรากะว่าจะกินอาหารที่มันแบบหลากหลายเนาะไม่อยากแบบกินของพวกนี้เยอะๆเดี๋ยวปากมัน ไม่รู้รสอีก ติดหวาน นะครับ ก็ ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ ถามว่างานนี้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะเพราะผมเป็นงานที่อยากไปอ่ะ เป็นงานที่อยากไปแล้ว มันเป็นจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ผมชอบนะ คือไม่รู้ดิ ไปเที่ยวทุกจังหวัดมาหลายๆจังหวัดอะผมชอบจังหวัดเชียงใหม่สุด ไม่รู้มันเพราะอะไรผมชอบจังหวัดเชียงใหม่ บรรยากาศดีอะไรดี เนาะ ก็ โอเคครับเจอกันก็ทักทายกันนะครับในสนาม ก็เดี๋ยวผมจะออกเดินทางประมาณวัน พฤหัส นะครับก็เลยต้องรีบเตรียมของก่อนเพราะ เพิ่งมีเวลาว่างเนี่ยเพราะช่วงนี้งานเยอะมากเลิกงาน มืดทุกวันเลยก็เลยมีวันนี้ดีหน่อยเลิกงาน 4:30 ก็เลย ต้องรีบมา จัดเตรียมของจำเป็นนะครับ พวกอุปกรณ์บังคับพวก อะไรทั้งหลายแหล่นะครับอุปกรณ์บังคับที่สำคัญนะครับต้อง อย่าลืมนะครับเพราะมันช่วยชีวิตเราได้จริงๆในระหว่างเลสนะครับไม่ว่าจะเป็น First Aid Kit หรือเป็นพวก ผ้าห่มฉุกเฉินอะไรเงี้ยครับ เพราะเราเดาสภาพอากาศไม่ได้ว่า จะเจออะไรบ้างนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเกิดอุบัติเหตุในระหว่างเรสไหมเราก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับขอบคุณนะครับที่ทนดูกันนะครับ ก็ไว้เจอกันที่สนามทักทายกันได้นะครับผมสวัสดีครับ